สวัสดีครับ 1KP Hunter ครับห่างหายกันไปประมาณกึ่งเดือนนะครับ ก็พอดีโทรศัพท์รู้นะครับก็บ่มีอุปกรณ์ในการถ่ายวิดีโอนะครับ และติดกับช่วงนี้นะครับ พอดีญาติของ แฟนเสียนะครับ ก็เลยต้องไปช่วยงานเปิ้นนะครับ วันนี้ก็ ผมมีโอกาสขึ้นดอยนะครับ ก็เลยจะพาพี่น้องมาพอหางต่อดีกว่านะครับเนาะ หางต่อที่เขาเลี้ยงไว้ก็ยังมีโอกาสได้ตีเต้นะครับ เริ่มจะห่างละ เดี๋ยวพอหางต่อกันครับอยู่หน้านี่ครับ ตอนนี้ก็ พอใช้ได้แล้วครับหางใหญ่ เปิดใหญ่กันหมดละมีหางนี่หางค่อยใหญ่นะครับ แล้วก็จะมี อันนี้แหมหางนี่ครับ อันนี้คือหางมันวางที่ดินนะครับ ผมก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ มันก็บ่ใหญ่เลยครับ ยังเก่าเลยนี่หางนี่ แม่ก็บหลายแล้วครับตอนนี้ เข้าใกล้ก็บ่ได้ครับ อันนี้ก็ห่างอยู่สัก2 เมตร ก็คือปีกใส่ผมแล้วฮะ ติดภารกิจครับวันนี้ก็ จะต้องขับรถไปโคราชนะครับ ไปงานศพ ยายของแฟนผมนะครับ ก็ตรงนี้มีแหมห้างนี่ครับ เดี๋ยวไปขอกัน นี่ครับแหมห้างหนึ่งห้างนี่ใหญ่กว่าเปิ่นเลยครับ ในโซนที่อยู่บ้านผมนี่นะครับห้างนี้ก็ โอ้ ประมาณโลนะครับนี่ ครับ ก็มีแฮม หนึ่งห้างสองห้างสามห้างนะครับ เดี๋ยวผมจะปาไปพอนะครับ นี่ครับเหลือนี่หนึ่งหาง อ้าวหางนี่ โอ้หางนี่เรียบร้อยแล้วครับบ่มีละ ตายแล้วหางนี่ หมดส้มจะซ่อมกินหมดแล้วครับนี่ มีแม่มีตัวมดส้มตัวครับ เอาไว้ก็ไม่หมดมันกินหมดครับ โอ้ได้มาฟอมาใหญ่เลยเนาะ แล้วก็เรือให้มัน หางหนึ่ง อยู่นอกบ้านเพ่ครับ โอ้หางนี่ หางน้อยเหมือนเดิมครับ นี่ ยังมีตัวอยู่อุ้ยบินผ่านหน้าไปแล้ว นี่ฮะ หางน้อยๆเหมือนเดิม อาจจะละไว้ก็ได้ครับมาแน่ใจว่าจะตีหรือเปล่าสองหางนี้ครับ เดี๋ยวเขาไปพอหางที่ใหญ่ที่สุดนะครับก็อยู่บ่ไกลละ อยู่บ้านปอผมนี่ครับลงสีเดี๋ยวเราลุยกันเลย ถึงแล้วครับ ฮังต่อ ฮังสุดท้ายนะครับ ฮังนี้เป็นฮังแรกนะครับ ตี้เอามาเลี้ยง กะตี้เอามาเลี้ยงแล้วได้มีโอกาสลงคลิปนะครับ หื้อปี้น้องได้ผ่อเนาะ นี่ฮังนี้ โอ้โห ปาดโธ่ โอ้โห โคตรใหญ่ครับ เดี๋ยวจะเอากล้องเข้าผ่อใกล้ๆ นะครับ พ่อแม่มันยังบึดๆ อยู่ โอ้โห เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 6 ถึง 70 เซนนะครับ ฮังแรกตี้เฮามาเลี้ยง นี่ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ผมมีโอกาสขึ้นดอยนะครับ พอดีตังเพื่อนรายงานมาว่ามีหมู่ฝูงลงมาแล้วนะครับ ลงตี้ป่าข้าวโพดแปลงนั่นนะครับ วันนั้นผมจะไปนั่งแล้วครับ พอดีเดินไปถึงนะครับ มีคนอยู่สามคนอยู่บนต้นไม้ต้นที่ผมว่าจะนั่งนะครับ ก็เลยบ่ได้นั่งหื้อผ่อสักกำนะครับ แล้วก็คิดว่าบ่พลาดครับ บ่พลาดแน่ๆ ครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายหื้อผ่อนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันกลับลงมาแหมละ โอ้โห ลงมาหลายตั๋วเลยครับ เฮาจะมีโอกาสขึ้นไปหลังจากเสร็จกิจการงานตางโคราชนะครับ แหมประมาณ 3-4 วันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของผมนะครับ สวัสดีครับ